เอาแล้ว นักร้องหนุ่มอ้อนภรรยาดาราสาว มีลูกอีกเผยเพศชัดๆ อีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่น่ารักมากๆ ระหว่างปุ้มปุ้ย พรรณทิพา และกวินท์ดูวาล เราจะเห็นโมเมนต์สวีทของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล ที่ถึงแม้จะลูกหนึ่งแล้ว ความหวานก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย ล่าสุดปุ้มปุ้ยได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ได้เผยโมเมนต์สวีทกันริมชายหาด ท่ามกลางแฟนคลับเอ็นดูความน้องไซอันเรียก ก็แห่ลุ้นอยากเห็นน้องของน้องไซอันแล้ว ในขณะที่หนุ่มกวินก็ได้แชร์โมเมนต์น่ารักข้างต้นลงสตอรี่ ไอ จี พร้อมกับข้อความระบุว่า ขอเถอะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ งานนี้ก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปเลยค่ะว่า ทั้งคู่จะมีทายาทคนที่สองหรือไม่ เชื่อว่าแฟนคลับจะได้ยินข่าวดีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณกวินสมหวังนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ